สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์ทางเทคนิคก็จะมาบอก 3 เคล็ดลับนะคะ ที่พอคุณทำแล้วเนี่ย อินเทอร์เน็ตของคุณก็จะเล่นเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็ไม่มีวันสะดุดเลยนะคะ อย่างแรกเริ่มกันที่อันแรกเราจะเลื่อนชัตเตอร์ลงมาค่ะ แล้วก็เปิดไปที่โหมดการบินค่ะ เราจะเปิดโหมดการบินนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้เปิดเอาไว้ให้ดู เพราะไม่งั้นคลิปเราจะปิดค่ะ หลังจากที่คุณเปิดโหมดการบินเสร็จแล้ว ก็จะเห็นว่าเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและทุกอย่างของคุณก็จะปิดไปนะคะ เหมือนตอนที่อยู่บนเครื่องบิน ให้รอสักพักหนึ่ง แล้วก็เปิดใหม่อีกรอบนึงค่ะ หลังจากนั้นคุณก็จะเห็นว่าอินเทอร์เน็ตของคุณเล่นเร็วขึ้นเยอะมากเลยนะคะ เพราะมันเหมือนกับการ restart เข้าไปในตัวค่ะ ต่อมาเคล็ดลับที่ 2 เราจะกดเข้าไปใน Play Store ค่ะ ตรงนี้กดเข้าไปที่ตัวของเราเองนะคะ แล้วก็กดไปที่การตั้งค่าค่ะ หลังจากนั้นเราจะกดการตั้งค่าเครือข่ายเป็นตัวอักษรลงมานะคะ แล้วก็กดที่อัปเดตแอปอัตโนมัติค่ะ ตรงนี้ให้เราตั้งเอาไว้ที่อย่าอัปเดตแอปอัตโนมัติแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ตั้งไว้ที่อย่าอัปเดตแอปอัตโนมัติ Play Store ของคุณก็อาจจะอัปเดตโดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วก็กินอินเทอร์เน็ตของคุณเยอะมาก ทำให้อินเทอร์เน็ตของคุณไม่แรงค่ะ หลังจากนั้นก็กดตกลงนะคะ แล้วก็สามารถออกมาได้เลยค่ะ และต่อมาอันที่ 3 ของเราเป็นเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะฉะนั้นฟังอย่างตั้งใจค่ะ เราจะกดเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ เราจะกดเข้าไปที่การเชื่อมต่อค่ะ แล้วก็กดไปที่เครือข่ายมือถือนะคะ กดที่ชื่อ Access Point ค่ะ แล้วก็เราจะเห็นว่าเป็นชื่อ Access Point ที่เรามีอยู่นะคะ หลังจากนี้สิ่งที่เราต้องทำคือเราต้องเพิ่มค่ะ ก็จะกดไปที่ปุ่มเพิ่มนะคะ แล้วมันก็จะมีหลายอย่างมาให้เรากำหนดค่ะ ทีนี้ให้เขียนตามเราเลยนะคะ อย่างแรกชื่อค่ะ เราจะพิมพ์คำว่า speed S ตัวใหญ่นะคะ เว้นวรรค B ตัวใหญ่ bot ค่ะ เว้นวรรค N ตัวใหญ่ ninja นะคะ 5G ค่ะ G ตัวใหญ่ แล้วก็ Thunder T ตัวใหญ่ค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกดตกลงค่ะ ต่อมา APN เราก็จะกดเข้าไปแล้วก็พิมพ์คำว่า 5G เหมือนเดิมนะคะ เว้นวรรคค่ะ แล้วก็ตัวใหญ่หมดเลยค่ะ M K 2 4 แล้วก็ตกลงค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปที่ชื่อผู้ใช้นะคะ แล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า 5G at ค่ะ แล้วก็ Ninja Bot N ตัวใหญ่ค่ะ แต่ว่าไม่มีเว้นวรรคนะคะ แล้วก็กดตกลงค่ะ ทีนี้เราก็จะเลื่อนลงมาล่างเลยค่ะ ไปที่ประเภทการยืนยันค่ะ ตรงนี้เราจะกดเป็น PAP หรือ CHAP นะคะ แล้วก็อันต่อไปค่ะ คือชนิด APN ตรงนี้ให้พิมพ์ตามเรานะคะ เพราะว่ามีพิมพ์เยอะค่ะ อย่างแรกเราจะพิมพ์คำว่า default ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็คอมมานะคะ MMS ไม่มีเว้นวรรคเลยนะคะ SUPL คอมมาอีกทีนึงค่ะ แล้วก็ HIPRI นะคะ คอมมาอีกทีค่ะ FOTO คอมมา SBS แล้วก็คอมมา MCX ค่ะ แค่นี้นะคะ เราจะกดตกลงค่ะ ต่อมาเราก็จะไปที่โปรโตคอล APN ค่ะ อันนี้เราจะเปิดเป็น IPv4/IPv6 นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งโปรโตคอลการโรมมิ่งก็ตั้งเหมือนกันค่ะ เป็น IPv4/IPv6 ค่ะ หลังจากนั้นเราจะไปที่การติดต่อค่ะ แล้วก็จะเอาคติ๊กไม่ระบุออกนะคะ แล้วหลังจากนั้นเราจะติ๊กทุกอย่างตั้งแต่ LTE ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงอันสุดท้ายเลยนะคะ ซึ่งอันสุดท้ายก็คือ NR ค่ะ แล้วเราก็จะกดตกลงค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะกดออกมาได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะเห็นว่าอันที่เราเพิ่งสร้างได้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนจากอินเทอร์เน็ตที่เราใช้อยู่ของตัวเอง ไปเป็นอันที่เราเพิ่งสร้างเมื่อกี้ก็คือ Speedbot Ninja 5G Thunder ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ รับประกันเลยว่าเน็ตของคุณจะเร็วมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ